สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะวันนี้ฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถรุ่นหนึ่งที่ยังขายดีนะคะในประวัติการของทางโตโยต้าที่ปรับเปลี่ยนมานะคะขายดียอดขายเยอะมากเลยค่ะนั่นก็คือ Hilux Revo ค่ะซึ่งเป็นรุ่นที่ Back Order หรือรายการจองค่อนข้างเยอะมากนะคะถ้าลูกค้าสนใจสอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะเกรดรุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Mid ยกสูงหรือว่า Prerunner นะคะเป็นตัวที่มีการปรับเปลี่ยนออปชันบางอย่างที่ได้คล้ายๆเหมือนกับตัวท็อปเลย Smart Cab ยกสูงค่ะ โดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี เรียงเส้นสายแบบ Light Guiding ค่ะทำให้ลูกค้ามองในตัวทางถนนในการขับขี่กลางวันเนี่ยได้อย่างชัดเจนประจวบเหมาะกับคนที่มองเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ตัวรถนะคะมีความสวยงามชัดเจนและตัดขอบอย่างชัดเจนด้วยค่ะโปรโมชั่นมากมายสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะแรงม้าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะถ้าเกิดสีขาวธรรมดานะคะจะถูกลงอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลในการออกรถนะคะสอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะคะราชการค้าขายรับเหมานะคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าลูกค้าจะออกรถได้ไหมสอบถามมาแค่ลูกค้าไม่มีประวัติเสียหรือคนเคยติดเครดิตแล้วปิดแล้วก็สอบถามฝ้ายเข้ามาได้เลยค่ะมาเริ่มดูจากด้านหน้านะคะด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าที่ค่อนข้างสวยงามเน้นไปที่โลโก้โตโยต้าค่ะรอบด้านหน้าของกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมค่อนข้างสวยงามนะคะสำหรับรุ่น Mid เนี่ยฝ้ายจะบอกว่ามันมีความพิเศษที่ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขขึ้นมาไม่ใช่ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเพิ่มออปชั่นแล้วกันนะคะนั่นก็คือเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์มารอบคันเลยนะคะเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ในมุมทั้งสองฝั่งนะคะพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาด้วยเรียบร้อยเลยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานในสภาวะที่ควรที่จะได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนตกหรือมีหมอกเยอะอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าสามารถใช้ได้จริงแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นแต่ฝ้ายไม่ได้หมายความว่ารุ่นที่ไม่มีไม่ปลอดภัยนะคะแต่ว่าเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้าได้สามารถเลือกใช้ในสถานการณ์ที่ต้องใช้จริงๆค่ะยังออกแบบมาด้วยความที่ดูสมบุกสมบันแล้วก็นิ่มนวลแล้วก็ดูแล้วลึกซึ้งสวยหรูนะคะเหมาะกับตัวรถก็คือมีความเป็นดำเงาอยู่ด้านในเดี๋ยวเชิญดูด้านข้างนะคะด้านข้างเนี่ยตัวรถเนี่ยจะออกแบบให้ดูแล้วมีความสมบุกสมบันแล้วก็มีความรู้สึกนุ่มนวลด้วยอย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นนะคะด้านข้างเนี่ยกระจกหูช้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฝ้ายพาไปดูนะคะตัวกระจกหูช้างเนี่ยจะออกแบบมาให้พอดีกับตัวรถนะคะนั่นก็คือว่าการออกแบบให้มีการผ่าในส่วนของการต้านตัวลมนะคะลดในเรื่องของค่าแรงกระแทกแรงเสียดทานทำให้ตัวรถทะยานไปข้างหน้าได้อย่างคล่องตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นการใส่ในเรื่องของการตัดคีบอากาศไว้ตรงช่วงระหว่างช่องลมตรงนี้ด้วยนะคะกระจกหูช้างเนี่ยด้านบนจะเป็นโครเมียมด้านล่างเป็นสีดำด้านตรงกลางเป็นสีอ่าเป็นเหมือนไฟแล้วลมควันอ่ะนะคะก็จะทำให้ดูโดดเด่นก็ทำให้ดูสปอร์ตด้วยนะคะด้านข้างจะมีคำว่า Hilux อยู่ที่ตัวประตูนะคะตรงนี้เนี่ยตรงแก้มจะไม่มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนะคะก็คือจะมาเน้นไปที่ตรงกระจกหูช้างแทนค่ะสำหรับรุ่น Mid นะคะลูกค้าบางคนบอกว่าทำไมรุ่น Mid ลายแม็ก จะไม่เหมือนลายแม็กที่เป็นของสี่ประตูหรอใช่ค่ะลายแม็กรุ่น Mid นี่จะคล้ายๆกับลายแม็กของตัว Entry ค่ะแต่ก็จะได้ในเรื่องของความที่องค์รวมแล้วดูดีค่ะก็จะเป็นหกรูนะคะในส่วนของตัวแม็กเนี่ย ก็เป็นแม็กมาตรฐานจากโรงงานจริงๆรถรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าออกไปไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้รหัสตัวยางนะคะ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะขอบสิบเจ็ดนะคะลูกค้าสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของลายแม็กก็ได้ถ้าไม่ชอบจริงแต่จริงๆแล้วฝ้ายแนะนำว่าถ้าเกิดออกไปลายนี้ก็ไม่ได้แพ้ที่จะไปเปลี่ยนลายแม็กข้างนอกเลยก็ได้นะคะลูกค้าสนใจที่จะใช้ลายนี้หรือจะใช้ลายอื่นก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเชิญดูฝั่งนู้นนะคะ แล้วเราก็มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างของตัวรถ Hilux Revo Smart Cab รุ่น Prerunner นะคะก็จะมีคำว่า Prerunner ซึ่งเป็นฟอนต์ใหม่ของทาง Toyota ที่ปรับเปลี่ยนมานะคะในเรื่องของการเขียนคำว่า Prerunner หรือเปรียบเสมือนการยกสูงของตัวรถนะคะพร้อมกับ present ในส่วนของช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะสำหรับตัว Hilux Revo ตัวใหม่นั่นก็คือ Superflex Suspension นะคะหรือ Suspension นะคะคราวนี้เนี่ยลูกค้าทำไมถึงจะบอกว่าการปรับเปลี่ยนช่วงล่างที่ค่อนข้างดีอย่างที่ฝ้ายบอกไปเนี่ยมันดียังไงฝ้ายจะบอกว่านอกจากช่วงล่างที่เขาจะปรับเปลี่ยนมาให้ตัวรถเนี่ยมีการที่จะควบคุมตัวเขาเองในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินได้จริงแล้วเนี่ยตัวรถยังสามารถที่จะ ปกป้องในเรื่องเสียงที่จะเข้าไปในห้องโดยสารจากการกระแทกจากตรงพื้นนะคะทำให้ผลของการนั่งภายในตัวรถรีโว่ตัวใหม่เนี่ยลูกค้าเปรียบเสมือนการนั่งรถเก๋งนะคะเปรียบเสมือนการนั่งรถเก๋งนะคะเสียงการซับแรงกระแทกจากด้านล่างนะคะทำให้ลูกค้าเปรียบเสมือนการนั่งรถเก๋งแต่ใช้งานจริงภายนอกเหมือนรถเชิงพาณิชย์ก็ได้นะคะจะบรรทุกก็ได้นะคะสมบุกสมบันได้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายอย่างที่ฝ้ายบอกไปนะคะตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบ Blind Guiding นะคะก็จะเป็นเหมือนสไตล์เลขสามหันหน้าเข้าหากันทั้งสองฝั่งนะคะความสวยงามของตัวไฟเนี่ยทำให้โดดเด่นมากๆเหมือนรถที่ระดับ high-end เลยนะคะก็คือว่ากลางคืนเนี่ยเด่นชัดและสวยงามการออกแบบเส้นสายอย่างสวยงามมีการใช้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟในการเปิดถอยหลังวางจัดวางได้อย่างลงตัวนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวฟอนต์ Hilux อยู่ด้านบนนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็คำว่า Hilux Revo อยู่ด้านล่างค่ะสำหรับอย่างที่ฝ้ายบอกไปตัว Mid เนี่ยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้นะคะเซ็นเซอร์มาให้ถึงสี่จุดด้านหลังค่ะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะคะจริงๆแล้วตัว Mid เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยจากกล้องมองหลังมาแล้วนะคะหลังจากที่ลูกค้าได้เข้าเกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยหลังนะคะลูกค้าก็จะได้เพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเซ็นเซอร์เพื่อส่งเสียงนะคะเพื่อเตือนลูกค้านะคะเพื่อแจ้งลูกค้าในการถอยหลังนะคะสำหรับความปลอดภัยตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความอีกเหมือนกันนะคะว่ารุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์จะไม่ปลอดภัยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับการขับขี่และความชำนาญของลูกค้าด้วยนะคะฝ้ายก็อยากจะให้ลูกค้ามีความชำนาญในการขับขี่ที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าปลอดภัยในการขับขี่สำหรับตัวเองและครอบครัวนะคะก็ถึงจะทะยานในการขับขี่ออกไปด้านหน้าเดี๋ยวไปชมด้านในภายในตัวรถฝ้ายพาชมค่ะ แล้วมาถึงภายในตัวรถนะคะของ Hilux Revo Smart Cab Prerunner ค่ะ ภายในตัวรถ Smart Cab สามารถที่จะเปิดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ขึ้นลงง่ายสบายค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ชรานะคะ เด็กน้อยนะคะ ก็สามารถขึ้นลงได้สบายค่ะ มาเริ่มดูจากด้านในนะคะสำหรับตัว Mid รุ่น Mid เนี่ยฝ้ายจะบอกว่าคุ้มมากนะคะ ลูกค้าได้เบาะหนังที่ปรับเปลี่ยนมาแล้วจากโรงงานเดิมเป็นเบาะผ้า แล้วก็เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยค่ะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เบาะหนังทั้งคัน รวมทั้งแผงด้านข้าง พวงมาลัย หุ้มหนัง multifunction ครบเต็มจัดเต็มนะคะ แผงด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ แผงด้านข้างออกแบบบุหนังแท้อย่างดีค่ะ การปรับกระจกหูช้างก็เป็นการปรับแบบไฟฟ้าค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องไปเอื้อมมือเป็นแบบการปรับหูช้างสมัยก่อนนะคะ การสตาร์ทเป็นการสตาร์ทแบบกุญแจสำหรับรุ่น Mid ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ครบครันนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยการออกแบบพวงมาลัยทำให้ลูกค้าเวลาจับขับขี่ไปในระยะทางไกลรู้สึกไม่เมื่อยล้าค่ะ รู้สึกไม่เมื่อยล้าพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยสามารถสั่งการได้ที่พวงมาลัยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี แบบ ที เอฟ ที แบบดิจิตอลแบบนี้ปรับเปลี่ยนด้านขวา ด้านซ้ายจะเป็นหน้าจอการปรับเปลี่ยนอาจเป็นเหมือนปุ่มการปรับเปลี่ยนหน้าจอมัลติมีเดียต่างๆนะคะทำให้ลูกค้าไม่ต้อง ที่จะเว้นระยะในการขับขี่แล้วเอียงสายตามาที่หน้าจอเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นด้วยนะคะ ตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยแปดนิ้วรองรับ Apple CarPlay ค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำงานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่บนรถนะคะ ตัวเกียร์นะคะ อย่างที่ฝ้ายบอกไปนะคะ เกียร์ออโต้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ ลูกค้าสามารถเล่น change เกียร์ได้บวกลบได้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode Eco จำง่ายๆ ประหยัด Power Mode จำง่ายๆ เร่งอัตราการเพิ่มประสิทธิภาพรอบนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้าต้องการความมันแค่ไหนก็กด Power Mode ได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ ขายดีมากๆ Back Order หรือว่ารายการจองเยอะมากๆนะคะ มาดูในช่อง cab นะคะ ส่วนช่อง cab เนี่ยฝ้ายจะบอกว่า ตอนนี้เบาะมีการถอยหลังมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ช่อง cab ก็ยังมีระยะในการนั่งก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดขับขี่จริงจะไม่ได้เหมือนรถโชว์ในคลิปนะคะ เบาะก็จะขยับไปด้านหน้าอีกนิดนึง ทั้งคนขับแล้วก็คนซื้อทั้งคนขับและคนนั่งข้างคนขับนะคะทำให้ลูกค้านั่งสบายกว่านี้ แต่ฝ้ายเห็นไหมคะว่าตัวเบาะเนี่ยถอยมาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ลูกค้าก็ยังมองเล็งเห็นได้ว่ายังมีพื้นที่ที่จะสามารถหย่อนขาเข้าไปได้อีกนะคะ ตัวรถออกมาจากโครงสร้างดีนะคะ พร้อมกับช่วงล่างที่เป็น Superflex Suspension เนี่ยนิ่มนวลนะคะ ตอบสนองต่อการใช้งานได้จริงด้วยนะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมฝ้ายนะคะ ในคลิป Hilux Revo รุ่น Mid Prerunner Smart Cab โปรโมชั่นมากมายหลายสิ่งให้เลือกสรร ลูกค้าสนใจ ลูกค้าสนใจสอบถามฝ้ายมาเลย ไม่ต้องกลัวทักไลน์ด้านทักไลน์ฝ้ายด้านล่างได้เลยนะคะ มีโปรมากมาย ลูกค้าเก่าก็มีโปร ฟรีดาวน์ลูกค้าใหม่มีโปรออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเลี่ยงคนค้ำได้ด้วย ใครไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วมลองมาคุยกันก่อน ว่าเงื่อนไขลูกค้าเข้าไหมนะคะ สุดท้ายจริงๆฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์นะคะสำหรับช่องต้นฝ้ายสายสมรนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อรถกับฝ้ายจริงๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณหรือลูกค้าท่านไหนได้แค่ทักมาสอบถามฝ้ายก็ดีใจเป็นกำลังใจให้ฝ้ายในการทำคลิปต่อๆไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามในคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝ้ายเพิ่งเริ่มใช้ในส่วนของไมลอยครั้งแรกนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็ ท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ